ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนสู่เน้นเห็นภาพ Podcast ครับ
Podcast เรียนสนุกฟังสบาย เพราะสิ่งสำคัญคือการเข้าใจไม่ใช่คะแนนสอบค่ะ
โดยพี่มดแดง
และพี่แมงหวีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาชวนคุยเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากๆเลยก็คือเรื่องสารที่อยู่รอบๆตัวเรานี้แหละครับ
ใช่ค่ะ คือบางทีเราก็สงสัยเนอะว่าเอ๊ะ อะไรคือสาร อะไรไม่ใช่สาร แล้วมันต่างกันยังไง
ครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีดูมีวิธีจัดกลุ่มยังไงบ้าง ให้มันเข้าใจง่าย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันตั้งแต่ว่าสารคืออะไร มีสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็จำแนกกันยังไง พร้อมตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยค่ะ
ๆ เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มคำถามแรกเลย ทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ย โต๊ะ เก้าอี้ น้ำ อากาศ เป็นสารหมดเลยหรือเปล่าครับ
อืเกือบถูกค่ะ
อ้าว แล้วแสงแดดล่ะครับ แสงแดดนี่ใช่สารไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ หลักการง่ายๆนะคะ คือสารเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติสำคัญ2อย่าง คือต้องมีมวล
มีมวลคือมีความหนักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีน้ำหนัก แล้วก็ต้องการที่อยู่หรือว่ามีปริมาตร คือมันกินที่นั่นเอง อย่างอากาศเนี่ยถึงเรามองไม่เห็นนะคะ แต่มันก็มีมวลนะ แล้วก็มีปริมาตรอยู่เต็มห้องเราไปหมดเลย ก็เลยเป็นสารค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าโต๊ะ น้ำ พวกนี้มีน้ำหนักกินที่ก็เป็นสาร ส่วนแสงแดดเนี่ยไม่มีน้ำหนักจับต้องไม่ได้ ไม่กินที่ว่างั้นเถอะ ก็เลยไม่ใช่สาร
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนเรานึกถึงกระเป๋านักเรียนอะไรที่เราใส่เข้าไปแล้วมันหนักขึ้น หรือทำให้กระเป๋าเต็มเร็วขึ้นอันนั้นแหละค่ะ คือสาร
ชัดเจนครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือสาร เราจะบอกความแตกต่างของสารแต่ละอย่างได้ยังไงครับ มันคงมีลักษณะเฉพาะตัวของมันนะ
ใช่เลยค่ะ เราเรียกลักษณะเฉพาะตัวพวกนี้ว่าสมบัติของสารนะคะ ซึ่งถ้าแบ่งแบบหลักๆ เลยก็จะมี 2 ประเภทค่ะ คือสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี
สมบัติทางกายภาพ อันนี้คือที่เราสังเกตได้จากภายนอก โดยที่ตัวสารมันยังไม่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ แบบสีกลิ่นอะไรพวกนี้
อืม ใช่เลยค่ะ สมบัติทางกายภาพก็เหมือนรูปร่างหน้าตาภายนอกเลยค่ะ สังเกตได้ง่าย ๆ เช่น สี กลิ่น สถานะที่ว่าเป็นของแข็ง ของเหลวหรือก๊าซ หรือแม้แต่ความหนาแน่น จุดเดือด จุดหลอมเหลว พวกนี้ค่ะ คือเราวัดเราสังเกตได้โดยที่สารก็ยังเป็นสารตัวเดิม
อย่างเช่น น้ำที่บอกว่าใส ไม่มีสี เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง แบบนี้ก็กายภาพหมดเลย แล้วสมบัติทางเคมีล่ะครับ มันต่างกันยังไง
ส่วนสมบัติทางเคมี อันนี้จะเหมือนเป็นนิสัยลึกๆของสารค่ะ คือต้องดูตอนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสารชนิดใหม่ไปเลย
อ๋อ ต้องเกิดปฏิกิริยาเคมี
ใช่ค่ะ ต้องเกิดปฏิกิริยาถึงจะเห็นสมบัตินี้ เช่น การติดไฟค่ะ ไม้เนี่ยพอมันติดไฟมันก็กลายเป็นขี้เถ้า กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารใหม่ไปแล้ว อันนี้คือสมบัติทางเคมีของไม้
หรืออย่างเหล็กเกิดสนิมงี้ปะครับ
ถูกต้องค่ะ การเกิดสนิม เหล็กมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจน กับความชื้นในอากาศ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสนิมเหล็ก ซึ่งเป็นสารใหม่คนละตัวกับเหล็กเดิมเลย อันนี้ก็คือสมบัติทางเคมีของเหล็กค่ะ
เห็นภาพเลยครับ การเกิดสนิมนี่เจอบ่อยมาก เอาละ พอเรารู้จักสมบัติของสารแล้ว ทั้งกายภาพเคมี ทีนี้เราจะจัดกลุ่มหรือว่าจำแนกสารเนี่ย มีวิธีไหนบ้างครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ แต่ที่นิยมใช้กันหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 เกรน คือจำแนกตามองค์ประกอบของสาร กับจำแนกตามสถานะของสารค่ะ
เอาตามองค์ประกอบก่อนก็ได้ครับ อันนี้แบ่งเป็นยังไงได้บ้าง
ถ้าดูที่องค์ประกอบนะคะ เราจะแบ่งสารได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ สารบริสุทธิ์กับสารผสมค่ะ
สารบริสุทธิ์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ คือมีสารองค์ประกอบแค่ชนิดเดียวล้วนๆเลย เหมือนกันแป๊ะทุกส่วน ซึ่งสารบริสุทธิ์เนี่ยก็ยังแบ่งย่อยลงไปได้อีกเป็นธาตุกับสารประกอบค่ะ
ธาตุกับสารประกอบสองอันนี้ต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ ธาตุก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดแล้ว เป็นพื้นฐานเลย แยกย่อยไม่ได้อีกด้วยวิธีทางเคมี เหมือนเป็นตัวอักษรเดี่ยวๆค่ะ เช่น ออกซิเจน O เหล็ก Fe ทองคำ Au
อ๋อ ครับ
ส่วนสารประกอบเนี่ยเกิดจากธาตุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมารวมตัวกันทางเคมี ด้วยอัตราส่วนคงที่เกิดเป็นโมเลกุลใหม่ ที่มีสมบัติต่างไปจากธาตุเดิมเลยค่ะ เหมือนเราเอาตัวอักษรมาผสมกันเป็นคำใหม่ๆ
เช่น
เช่นน้ำ H2O ค่ะ เกิดจากธาตุไฮโดรเจน H2 อะตอม กับออกซิเจน O1 อะตอม หรือเกลือแกงที่เรากิน NaCl ก็เกิดจากธาตุโซเดียม Na กับคลอรีน Cl มารวมกัน
โอ้โห เปรียบเทียบเป็นตัวอักษรกับคำนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วอีกกลุ่มคือสารผสมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สารผสม อันนี้คือมีสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมาปนๆกันอยู่ โดยที่แต่ละสารเนี่ยยังคงเป็นสารเดิม ยังมีสมบัติเดิมของตัวเองอยู่ ไม่ได้รวมกันทางเคมีเป็นสารใหม่
เหมือนแค่มาอยู่ด้วยกันเฉย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งสารผสมก็ยังแบ่งย่อยตามลักษณะเนื้อสารได้อีก เป็นสารละลายกับกลุ่มสารแขวนลอยคอลลอยค่ะ
สารละลาย อันนี้คือที่มันผสมกันเนียนสนิท มองแยกไม่ออกเลย
ถูกต้องค่ะ สารละลายจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอดเลย เช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม หรือแม้แต่อากาศที่เราหายใจก็เป็นสารละลายชนิดหนึ่งนะคะ เป็นก๊าซหลาย ๆ อย่างผสมกัน
อ๋อ อากาศก็ใช่ แล้วพวกสารแขวนลอย คอลลอยล่ะครับ
กลุ่มนี้เนื้อสารจะผสมกันแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมองเห็นส่วนผสมแยกกันได้ หรือดูขุ่นๆ อย่างสารแขวนลอยเนี่ยอนุภาคของแข็งจะใหญ่หน่อย ทิ้งไว้ก็ตกตะกอนได้ เช่น น้ำโคลน น้ำแป้งดิบ
ครับ
ส่วนคอลลอยจะอนุภาคเล็กกว่าแขวนลอยนิดนึง กระจายตัวอยู่ดูขุ่นๆเหมือนกัน แต่ไม่ตกตะกอนง่าย ๆ ค่ะ เช่น นมสด น้ำสลัด หมอกควันพวกนี้ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องการจำแนกตามองค์ประกอบแล้ว งั้นไปที่การจำแนกตามสถานะ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ง่ายเลย ก็แบ่งตามที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันที่อุณหภูมิห้องปกติ คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็ก๊าซค่ะ
ครับ ของแข็ง ของเหลว ก๊าซ
ค่ะ ของแข็งอย่างเช่น ก้อนหิน น้ำแข็ง อนุภาคมันจะอยู่ชิดกันมากๆ ยึดกันแน่น ทำให้มีรูปร่างแน่นอน ปริมาตรก็แน่นอน ไม่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่ ส่วนของเหลว เช่น น้ำ น้ำมัน อนุภาคจะอยู่ใกล้กัน แต่ว่ามันเคลื่อนที่ไปมาได้ ก็เลยทำให้รูปร่างไม่แน่นอน เปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่ แต่ปริมาตรยังคงที่นะคะ
ครับผม
สุดท้ายคือก๊าซค่ะ เช่นอากาศ ไอน้ำ พวกนี้อนุภาคจะอยู่ห่างกันมาก แล้วก็วิ่งไปมาอย่างอิสระเลย ทำให้มันฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่ใส่ ทั้งรูปร่างและปริมาตรก็เลยไม่แน่นอน เปลี่ยนไปตามภาชนะได้หมดเลยค่ะ
ครบถ้วนเลยครับเรื่องสถานะ ทีนี้สมมุติว่าเรามีสารผสมอยู่ อย่างเช่น น้ำปนทราย หรือว่าทรายปนผงเหล็ก แล้วเราอยากจะแยกมันออกจากกัน อยากได้สารเดิมๆกลับมาเนี่ยทำได้ไหมครับ เราต้องทำยังไง
อ๋อ ทำได้สิคะ เราก็ต้องอาศัยสมบัติที่แตกต่างกันของสารที่มันผสมกันอยู่นั่นแหละค่ะ มาช่วยในการแยก
ใช้สมบัติที่ต่างกัน
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำปนอยู่กับของเหลว อย่างทรายในน้ำ เราก็ใช้การกรองค่ะ ของเหลวผ่านไปได้ ของแข็งติดอยู่ที่กระดาษกรอง
ครับครับ
โดยอาจจะระเหยน้ำออกไป เกลือก็จะค่อยๆ กลายเป็นผลึกของแข็งออกมา
ตกผลึก
ค่ะ หรือถ้าเป็นของเหลวผสมกันที่มีจุดเดือดต่างกัน อย่างแอลกอฮอล์ผสมกับน้ำ ก็ใช้การกลั่นค่ะ ให้ความร้อนของเหลวที่จุดเดือดต่ำกว่าอย่างแอลกอฮอล์ก็จะกลายเป็นไอก่อน แล้วเราก็ควบแน่นไอให้กลับมาเป็นของเหลว แยกออกมาได้
การกลั่น
แล้วก็อย่างที่ยกตัวอย่างตะกี้นะคะทรายปนผงเหล็ก อันนี้ง่ายเลย เพราะเหล็กมีสมบัติทางกายภาพคือแม่เหล็กดูดติด เราก็แค่ใช้แม่เหล็กดูด ผงเหล็กก็จะถูกดูดแยกออกมาจากทรายได้เลยค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ วันนี้เข้าใจเรื่องสารชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลย ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานเลยว่า สารต้องมีมวล มีปริมาตร
ค่ะ
แล้วก็รู้จักสมบัติทั้งกายภาพ เคมี ไปจนถึงการจำแนกสาร ทั้งแบบดูองค์ประกอบที่เป็นสารบริสุทธิ์ มีธาตุสารประกอบ หรือเป็นสารผสมที่มีสารละลาย สารแขวนลอย คอลลอยด์
ใช่ค่ะ แล้วก็จำแนกตามสถานะของแข็งของเหลวก๊าซ
ครับ แถมยังได้ไอเดียเรื่องการแยกสารเบื้องต้นโดยใช้สมบัติที่ต่างกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการจะเข้าใจวิทยาศาสตร์หรือสิ่งต่างๆ รอบตัวเราให้มากขึ้น ทีนี้ก่อนจะจากกันมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะคะ นอกจากสถานะของของแข็งของเหลว แล้วก็ก๊าซที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนี่ย น้องๆ ลองคิดดูเล่นๆสิคะว่า สารเนี่ยมันสามารถจะมีสถานะอื่นๆ ได้อีกไหม
เออ น่าคิดนะครับ นอกจากสามอันนี้แล้วจะมีอะไรอีก
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามันมีสถานะอื่นจริง ๆ เนี่ย มันจะเหมือนหรือต่างจาก 3 สถานะที่เราคุยกันไปนี้ยังไงบ้าง ลองไปค้นคว้าหาคำตอบกันดูนะคะ รับรองว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ต้องไปหาคำตอบกันดูแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในเน้นเห็นภาพ Podcast สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ